สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลักสิบล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาฝากกับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ในส่วนต่างๆนั้นนะครับสำหรับหลักสิบล่างนะครับวิเคราะห์คัดสูตรเด่นๆมาให้กับท่านสมาชิกนะครับทั้งหมดสี่สูตรนะครับ ก่อนอื่นที่เรา จะไปคำนวณในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดมินขออนุญาตย้อนไปดูนะครับหลักสิบล่างงวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่ามีสูตรใดที่เข้าและก็มีสูตรใดที่หลุดไปรับชมครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับสูตรนะครับ หลักสิบล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลนะครับผลรางวัล กองสลากนะครับประกาศผลรางวัล เลขที่ออกก็คือ หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง เจ็ดเพราะนั้นเราหาสิบล่างนะครับ ในส่วนต่างๆที่สรุปนะครับ จะเห็นว่ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเก้า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเลขหนึ่งนะครับ เป็นหลักสิบล่างเพราะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ก็เข้ามาในตำแหน่งของสิบล่างนะครับก็ถูกต้องไปนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะนั้นมีเลขหนึ่งนะครับก็ผ่านนะครับสูตรที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีหนึ่ง ผิดนะครับสูตรที่สาม เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่เพราะนั้นมีหนึ่งนะครับก็ถูกต้องนะครับสูตรที่สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เพราะนั้นมีเลขหนึ่ง ก็ถูกต้องนะครับส่วนสูตรที่ห้านั้น สอง สี่ หก แปด ศูนย์ ซึ่งเป็นเลขคู่ ก็ผิดนะครับผิดก็คือผิดเพราะนั้น ในสูตรสิบล่างนะครับจะมีสูตรที่เข้าก็คือมีสูตรที่หนึ่ง นะครับ สูตรที่สาม แล้วก็สูตรที่สี่นะครับมีจำนวนถึงสามสูตรนะครับ เพราะนั้นในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สามและสูตรที่สี่แอดมินนะครับจะนำ มาคำนวณต่อนะครับสำหรับสิบล่างส่วน สูตรที่สองและ สูตรที่ห้านะครับแอดมินขออนุญาตพักสูตรไว้นะครับและก็จะมีสูตรเก่านะครับที่พักสูตรไปแล้วก็เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะเป็นสูตรอะไรนะครับเราก็จะกลับไปที่แผงกันก่อนนะครับแล้วก็ไปคำนวณมาพร้อมกันนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่แผงของเราเหมือนเดิมนะครับ สรุปก็คือเราจะมีสิบล่างทั้งหมดสี่สูตร ซึ่งจะเป็นสูตรเก่าสามสูตร แล้วก็เป็นสูตรเก่าที่พักไปนะครับ เอามาเสริมเป็นทั้งหมดสี่สูตรนะครับ จะมีสูตรอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบล่างในสูตรที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผลรางวัลงวดที่ผ่านมานะครับ ออกที่เลข หนึ่ง นะครับ หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผลการคำนวณของเรานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้ นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถูกต้องไปนะครับ เพราะนั้นในส่วนนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็จริงอยู่นะครับ แต่ นะครับ แต่ เราจะต้องหาสูตรอื่นมาตัดทอนในสูตรนี้ให้ได้ เพื่อให้ได้น้อยตัวที่สุดนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะนั้นเจ็ดตัวก็จริง แต่เราจะมีสูตรอื่นเข้ามาตัดนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะนั้นในสูตรนี้นะครับ เราจะใช้นะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งของเราก็คือเลขศูนย์นะครับนำเลขศูนย์มาวาง นะครับ แล้วก็บวกด้วย สิบครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบครั้งที่หนึ่งของเราก็คือเลขห้านะครับนำเลขห้ามาวาง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือสิบครั้งที่สี่นะครับสิบครั้งที่สี่ของเราก็คือเลขหกนะครับนำเลขหกมาวาง เราก็จะได้ศูนย์บวกห้าเท่ากับเลขห้านะครับ แล้วก็นำเลขห้าไปบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับ เดินหน้าไปก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิบล่างในสูตรนี้เราจะได้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เพราะนั้นเลขที่หายไปก็คือ แปด เก้า และศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น แปด เก้า ศูนย์ ก็มีโอกาสที่จะไม่มานะครับ ในส่วนของหลักสิบล่างนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบล่างในสูตรต่อไปเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบล่างในสูตรที่สองนะครับ ซึ่งแอดมินก็เริ่มทำมาแต่งวดที่ออกหนึ่งห้าเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ไล่ยาวมาซึ่งสถิติของเขาก็ยังไม่ผิดนะครับ จะสังเกตเห็นว่า นะครับ ในงวด ที่ผ่านมานะครับ ออกที่เลข หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบนะครับก็ถูกต้องไปอันนี้ก็งวดก่อนนะครับก็คือสี่ห้าห้าสี่นั่นเองนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะใช้นะครับ หลักแสนนะครับแสนในที่นี้ของเราก็คือเลขหกนะครับนำเลขหกมาวาง หก บวกด้วย หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างในที่นี้ของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง เจ็ด บวกด้วยนะครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งของเราก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวาง แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สองของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง นะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือร้อยครั้งที่สามนะครับร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวางแบบนี้นะครับ เราก็จะได้หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามนำเลขสามไปบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่เอาตัวหน่วยก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่ไปบวกสี่ก็เท่ากับเลขแปดเป็นตัวที่หนึ่ง นะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับก็เป็นเลขเก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับก็เป็นเลขศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขสองแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเลขสามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้เด่นสิบล่างของเราก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสิบล่างในสูตรต่อไปเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบล่างนะครับแอดมินก็เริ่มทำมาตั้งแต่ที่งวดที่ออกหนึ่งห้านะครับไล่ยาวมานะครับก็ยังไม่ผิดเหมือนกันนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับ ในงวดก่อนนะครับสิบล่างของเรานะครับคำนวณได้เลขเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่เพราะนั้นผลรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกที่เลข หนึ่ง เจ็ด แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการคำนวณของเราเลขหนึ่งเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบนะครับก็ถูกต้องไปนะครับเพราะนั้นสูตรนี้จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับเราจะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือเลขแปดนะครับนำเลขแปดมาวาง แปด บวกด้วยหน่วยครั้งที่สามนะครับหน่วยครั้งที่สามของเราก็คือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือสิบครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขหกนั่นเองนะครับนำเลขหกมาวาง เราก็จะได้แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้านะครับเอาตัวหน่วยคือเลขห้านำเลขห้าไปบวกหกนะครับก็เท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวที่หนึ่ง บวกสามคงที่นะครับเป็นสี่ บวกสามคงที่นะครับก็เป็นเลขเจ็ด บวกสามคงที่นะครับก็เป็นเลขสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกสามคงที่นะครับเท่ากับเลขสามแล้วก็บวกสามคงที่นะครับเท่ากับเลขหกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้เด่นสิบล่างของเรานะครับก็จะได้เลขหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับเดี๋ยวเราไปทำเด่นสิบล่างนะครับในสูตรต่อไปเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นสิบล่างนะครับในสูตรที่สี่นะครับซึ่ง เด่นสิบล่างนี้นะครับมีระยะในการเดินค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแล้วก็มีหลุดไปหนึ่งงวดก็คืองวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับแล้วก็แอดมินก็ได้ทำต่อนะครับ ผลรางวัลออกที่สี่ห้าเพราะฉะนั้นในงวดก่อนนะครับ อันนี้แอดมินก็ทำทิ้งไว้นะครับแล้วก็ออกสี่ห้าจริงๆนะครับ ต่อมาแอดมินก็ไม่ได้ออกสื่ออีกแล้วก็คำนวณต่อนะครับซึ่งผลรางวัลนะครับงวดที่ผ่านมาออกที่เลข หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับก็คือสองตัวล่างนั่นเองเพราะฉะนั้นผลการคำนวณนะครับ ที่ผ่านมาคือเจ็ดศูนย์สามหกเก้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเลขนี้ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบนะครับก็ถูกต้องไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อเราก็จะมาคำนวณนะครับว่า เขาจะให้เลขอะไรบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรก็คือเราจะใช้หลักหมื่นนะครับหมื่นในที่นี้ของเราคือเลขเก้านะครับนำเลขเก้ามาใส่ เก้า บวกด้วยนะครับสิบครั้งที่สามนะครับสิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะครับนำเลขสี่มาวาง บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่สามนะครับหน่วยครั้งที่สามของเราคือเลขเจ็ดนะครับนำเลขเจ็ดมาวาง แล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวกสามคงที่นะครับ เราก็จะได้เก้าบวกสี่นะครับเท่ากับสิบสามเอาตัวหน่วยคือเลขสามเลขสามนะครับบวกเจ็ดก็เท่ากับเลขสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นำศูนย์ไปบวกสามก็เท่ากับเลขสามเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ บวกสามคงที่นะครับก็คือเลข หก นะครับ บวกสามคงที่เท่ากับเลขเก้านะครับบวกสามคงที่เท่ากับเลขสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองบวกสามคงที่นะครับก็คือเลขห้าแล้วก็ตัวสุดท้ายบวกสามคงที่เท่ากับเลขแปดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิบล่างในสูตรนี้เราจะได้อยู่ที่สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ครบแล้วทั้งสี่สูตรสำหรับเด่นสิบล่างนะครับเดี๋ยวเรานะครับกลับไปที่แผงนะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงของเรานะครับก็คือสิบล่างงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งสูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสูตรที่สองคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สามคำนวณได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกและก็สูตรสุดท้ายก็คือคำนวณได้สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนั่นเองนะครับ ทีนี้เลขศูนย์ถึงเลขเก้าก็แทนค่าด้วยตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบสูตรต่างๆนะครับว่ามีตัวเลข อะไรนะครับที่ชนกันมากสุดซึ่งตัวเลขที่ชนกันมากที่สุดก็จะเป็นเด่นสิบล่างทันทีนะครับเรามาเริ่มกันจากเลขศูนย์เป็นตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ เลขศูนย์มีชนกันหนึ่ง สองนะครับชนกันอยู่ที่สองครั้งนะครับต่อไปเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับมีจำนวนถึงสามครั้งนะครับต่อไปเลขสอง หนึ่ง สอง สามนะครับก็มีสามครั้งนะครับต่อไปเลขสามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็คือชนกันที่สี่สูตรเลยนะครับต่อไปเลขสี่นะครับหนึ่ง สองนะครับมีจำนวนถึงสองครั้งต่อไปเลขห้านะครับหนึ่ง สองนะครับมีสองครั้งต่อไปเลขหกนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับมีถึงสามครั้งนะครับ ต่อไปเลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง สองนะครับ เลขเจ็ดก็มีอยู่ที่สองครั้งนะครับต่อไปเลขแปดนะครับ หนึ่ง สองนะครับมีสองครั้งต่อไปเลขเก้านะครับ หนึ่ง สองนะครับก็มีอยู่ที่สองครั้งเพราะฉะนั้นนะครับเด่นสิบล่างของเราในงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจะเด่นอยู่ที่เลขสามนะครับ ตัวนี้นะครับ สาม นะครับ สิบล่างนะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างหรือไม่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนตัวแล้วเลขสามนะครับก็ติดดับอยู่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นทั้งเลขวิ่งและก็เลขนะครับจับสูตรมานะครับเลขสามจึงเด่นจริงๆนะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ติดอยู่ที่สามสูตรนะครับ อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวรองของเราก็จะมีอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับเลขสอง แล้วก็เลขหกนะครับแอดมินก็จะมาเขียนตรงนี้นะครับว่ารองนะครับรอง รองก็คือเลข หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลข หก เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ สรุปก็คือเด่นสิบล่างของเราจะได้สามนะครับเป็นตัวเด่นที่สุดลอง หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หก เอ็กซ์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนติดตามให้กับแอดมินหนึ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆซึ่งในคลิปหน้าก็จะลงในส่วนของหลักหน่วยล่างแล้วนะครับแล้วก็จะจับสิบล่างนะครับประกบกับหน่วยล่างเลยแล้วก็เป็นชุดสรุปนะครับเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสองตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอย่าพลาดนะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลากับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ